เด็กดีศรีห้วยด่าน ด้วยห้วยด่านโมเดล โรงเรียนบ้านห้วยด่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านห้วยด่าน ได้น้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ โดยการส่งเสริมการพัฒนาปลูกฝังทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มุ่งเน้นให้นักเรียนเป็นคนดี ซึ่งจะต้องปลูกฝังกันตั้งแต่ในวัยเด็ก มีการอบรมศีลธรรม วัฒนธรรม สร้างนักเรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม รู้จักการทำงานร่วมกันเป็นทีม โรงเรียนบ้านห้วยด่านจึงจัดทำนวัตกรรมที่ชื่อว่า เด็กดีศรีห้วยด่าน ด้วยห้วยด่านโมเดล ประกอบด้วยองค์ประกอบ แปด ประการ สี่ ด้านของนวัตกรรม ได้แก่ Head and Heart มุ่งมั่นทำงานอย่างมีความสุข Uniqueness ความเป็นเอกลักษณ์ Academic with Moral ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด Yield ผลงานที่ประจักษ์และมุ่งผลสัมฤทธิ์ Delegate การกระจายหน้าที่รับผิดชอบของทุกคนตามความถนัด Activities การจัดกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ Resilient ความยืดหยุ่น คล่องตัว พร้อมรับต่อสถานการณ์และความเปลี่ยนแปลง Network การจัดการศึกษา สร้างเครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง ผู้บริหาร และคุณครูทุกคน การบริหารจัดการสร้างคนดีให้มีคุณธรรม มีคุณภาพทั้งสี่ด้าน ผู้บริหารดี คือการบริหารจัดการที่ดี ส่งเสริมนักเรียนมีทัศนคติที่ดีและถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาล ครูดี คือ ครูที่มีการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ สามารถวางรากฐานความรู้ ความดี และความสามารถทุกๆด้าน นักเรียนดี คือนักเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ มีความรู้ ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดี โรงเรียนดี คือจัดบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่แสดงออกถึงความรักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มีบรรยากาศเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด เหมาะแก่การเรียนรู้และปลอดภัย การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุผลสำเร็จ ผ่านการดำเนินงานตามโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการกิจการนักเรียน กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบทำความสะอาดโรงเรียน เป็นการสร้างให้นักเรียนเกิดความสำนึกและตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบต่อสังคม กิจกรรมหน้าเสาธง เป็นการปลูกฝังจิตสำนึกให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมเรื่องเล่าเช้านี้ที่โรงเรียนบ้านห้วยด่าน กิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะในการสื่อสาร ให้นักเรียนได้ถ่ายทอดเรื่องราวอย่างมีวิจารณญาณ กิจกรรมส่งเสริมระเบียบวินัยของโรงเรียน กิจกรรมที่เสริมสร้างเด็กดีมีวินัย ความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา กิจกรรมวันสำคัญชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โครงการพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมค่ายลูกเสือ ฝึกความอดทน มีระเบียบวินัย รู้จักช่วยเหลือตนเองและผู้อื่น การปฏิบัติตนให้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวม และสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ผลงานและรางวัลที่ได้รับการยกย่อง รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการแข่งขันเครื่องร่อน ประเภทร่อนนาน ยิงยางระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เป้าหมายความสำเร็จที่ทุกคนภาคภูมิใจ คือนักเรียนทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อชาติบ้านเมือง ยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีความรักเอื้ออาทรต่อบุคคลในครอบครัวและชุมชนของตัวเอง